Quest หมดกว่าจะอัพ patch ก็ไม่รู้ว่าช่วงไหน อยากปั้นตัว ห้า ดาว ก็สามารถใช้ตัวสี่ดาวจบบทได้ แต่แล้วทำไมอะไรที่ทำให้เรายังคงเล่นเกมนี้ เพราะภาพที่สวยงาม กราฟิกที่โคตรอลัง หรือเนื้อหาที่กินใจ ไม่ไม่ไม่เมื่ออยู่ต่อหน้ากาชา กาชา อารยธรรมที่ชั่วร้ายที่ทำให้คนเล่นมีความสุขและทำให้คนผิดหวัง ในเวลาแค่คลิกเดียว สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Star Rail พบกับผม ฟอร์ด จากช่อง Zakkanis เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนในช่วงนี้คงทำ quest กันหมดแล้วสินะ quest ตันไม่รู้จะทำอะไร ปั้นตัวละครก็น่าจะปั้นกันเกือบจะหมดแล้ว แล้วระดับต่อไปที่เราควรทำก็คืออะไร นั่นก็คือการวางแผนสุ่มตู้ limited ตัวต่อไป ต้องบอกอย่างนี้ว่าทางตัวเกม Honkai Star Rail มีตัวละคร limited หลายตัวที่ยังไม่ได้ถูกทำการอัปเดตเข้ามา และจะถูกทำการอัปเดตเข้ามาตามลำดับ patch ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง หนึ่งจุดสาม ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมช่วงท้ายคลิป แต่ในตอนนี้เรามาวางแผนก่อนว่ากาชาที่เราจะสามารถหาได้จากตัวเกมได้จากจุดไหน และวิธีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวใครจะแก้ปัญหาด้วยการเติม ก็สามารถเติมผ่านร้าน Over Top Up บอกได้เลยว่าถูกกว่าการที่เราเติมผ่านตัวเกมโดยตรงแน่นอน ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้สำหรับร้าน Over Top Up ลิงก์ร้านใต้คลิป อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Zakkanis ด้วยนะครับในส่วนของการวางแผนสุ่มตู้กาชา scroll กาชาในตัวเกมมีหลากหลายตู้ ส่วนใหญ่ผมจะขอโฟกัสในส่วนของตัวละครตู้ limited ที่จะเป็นตัวละครที่ต้องใช้ตั๋วทองเท่านั้นในการสุ่ม ซึ่งตั๋วทองนี้เราสามารถได้รับจากจุดไหนกันบ้าง เพื่อนๆจะสามารถใช้เพชรสุ่มโดยตรงก็ได้ หรือว่าจะใช้เพชรซื้อโดยตรงก็ได้เช่นเดียวกัน อัตราส่วนตั๋วทองก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยหกสิบ เซราเจตหรือใครจะสะสมในร้านค้า Ember ร้านค้า Ember ก็คือการใช้เศษเกลือที่เราสุ่มจากตู้กาชาปกติ หรือว่าตู้กาชา limited ก็จะได้รับเศษเหล่านั้นมาแลกตั๋วทองและก็ตั๋วเงิน ซึ่งทั้งสองตั๋วนี้จะใช้ในการแลกชิ้นละประมาณ เก้าสิบ แลกได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า ชิ้นต่อเดือน ก็เป็นอย่างละ ห้า ชิ้นนั่นเอง หรือจะใช้เศษทองที่จะได้รับก็ต่อเมื่อเราสุ่มได้ตัวละครซ้ำได้มาทั้งหมด แปด เศษ และแลกได้ไม่จำกัด แต่ส่วนใหญ่ถ้าได้รับเศษตัวละครทองหรือว่าเกลือทองขึ้นมา แนะนำว่าแลกตั๋วทองน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วในบรรดาที่ผมมอง ส่วนของร้านค้า Ember เศษที่เหลือไม่จำเป็นที่ต้องใช้ เพราะยังไงแล้วสิ่งต่างๆที่อยู่ในร้านค้าเหล่านี้ เราสามารถฟาร์มหาได้ตาม map โดยทั่วไป หรือว่าลง dungeon ทั่วไปได้อยู่แล้ว เก็บไว้เพื่อแลกตั๋วทั้งสองใบนี้ก็เพียงพอ เพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคต scroll หรือแม้กระทั่งการทำ quest ต่างๆที่เราสามารถทำได้ มันจะได้ง่ายเหมือนตอนแรกที่เกมเปิดจริงๆหรือเปล่า ก็จะให้ดีหรือว่าจะให้ชัวร์ก็แนะนำว่าเก็บไว้เถอะครับ เอาไว้แลกในร้านค้า Ember น่าจะคุ้มค่าที่สุด ส่วนเซล่าเจดก็แลกแค่ตั๋วทองก็พอแล้ว เพราะยังไงตั๋วเงิน เราจะมีการทำ quest ทำกิจกรรมต่างๆภายในตัวเกม และเราก็ยังสามารถได้รับตั๋วจากจุดนั้นค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวางแผนในการแลกของในร้านค้า แต่ก่อนที่จะไป step ต่อไป เราต้องมาเข้าใจลำดับการออกของตัวละครตู้ limited กันหน่อยละกัน ตัวละครการสุ่มของตู้ limited หลังจากที่ผมสุ่มเองมากับมือแล้วเจอมากับตัว การสุ่ม rate การออกของตัวละครอยู่ที่ ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการันตีของตู้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบจนถึงเก้าสิบ เพราะยังไงก็ไม่มีใครสุดปลอกอยู่แล้ว แต่ถ้าใครสุดปลอกจริงๆก็นั่นก็อยู่ที่ดวงของคุณแล้วจริงๆ โอกาสออกตู้ตัวละครหน้าตู้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในกรณีที่คุณหลุด rate การการันตี ห้า ดาวครั้งถัดไป หรือว่าตู้ถัดไปจะอยู่ที่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครหน้าตู้ อันนี้ rate ของการการันตี แต่ในที่ผมได้ทำการสุ่มในครั้งก่อน นั่นก็คือผมสุ่มได้ตัวละคร เจพาร์ท ที่เป็นธาตุน้ำแข็งในตู้เซเล่ หลังจากนั้นอีก ยี่สิบ ใบต่อมา ผมก็สุ่มได้ตัวละครน้องเซเล่ จะทำให้ scroll ที่เราสุ่มหลุด rate แล้วได้ตัวละครตัวต่อไปหน้าตู้การันตีจะถูก reset มันจะเป็นอัตราแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง หลุดต่อไปการันตี แต่ถ้าสุ่มทั้งสองอย่างนี้ทุกอย่างแล้วจะถูก reset แต่ในกรณีที่คุณได้ตัวละครตรงกับตู้ หนึ่ง ก็จะไม่ reset หรือว่าจะไม่มีค่าตรงนี้เกิดขึ้น จะเป็นค่าการันตีในกรณีที่คุณหลุดเท่านั้น ส่วนการหา scroll ต่างๆภายในเกม เดี๋ยวผมจะเจาะลึกใน part ต่อไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็น scroll ใบเงินมากกว่านะครับ ส่วนใบทองก็จะมีแจกเล็กๆน้อยๆ หรือว่าใครจะไปดูที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวา ในส่วนนี้ผมได้ทำการรวบรวมข้อมูลให้ทุกคนหมดแล้ว ก็ฝากกันไปดูได้เพิ่มเติมในปุ่มตรงนั้น เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวละครตัวต่อไปกันหน่อยละกัน ว่าจะมีตัวละครอะไรกันบ้างที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในตัวเกม Honkai Star Rail ลำดับตู้ตัวละครอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกเมื่อ ไอ้นี้ก็เป็นข้อมูลในช่วงตอนเปิด ยังไม่มีแน่ใจว่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนตู้หรือเปล่า หรือว่าจะเรียงลำดับตามนี้ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์เพิ่มเติมกันด้วย ในส่วนของตู้ตัวละครตัวถัดไปจากน้องเซเล่ นั่นก็คือตัวละครจิงหยวนธาตุสายฟ้าสายปัญญา ก็จะเป็นตัว damage สายฟ้าหมู่ที่มาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงคู่ใจที่เป็นหมาป่า บอกเลยว่าเท่โดนใจแน่นอน
慈悲なし。私に続け。雷帝よ、ここへ。騎兵の出番だ。高校たるイレイよ、我が命に従え。三。
ถัดจากจิงหยวนก็จะเป็นซิลเวอร์วูฟตัวละครธาตุควอนตัมสายลบล้าง ซึ่งบอกเลยว่าควอนตัมภายในเกมค่อนข้างที่จะมีจำกัด แต่ด้วยความสามารถของน้องเนี่ยเป็นตัวแปะ debuff ได้ค่อนข้างดี ทำ damage ได้พอใจแล้วเป็นตัวละครที่น่ารักและผมอวยมาก ก็หวังว่าจะสุ่มได้ตัวละครน้องในตู้นี้นะ
This combat needs optimizing. Hmm. At this speed, too slow.
ถัดจากตู้ Silver Wolf ก็จะเป็นตัวละครลูชาธาตุจินตภาพ สายฮิวก็เป็นฮิวตัวที่สาม ห้าดาวที่เป็นสายจินตภาพที่มีเพียงไม่กี่ตัวภายในเกมสำหรับใครที่ต้องการฮิวห้าดาวที่น่าสนใจ ผมก็มองว่าลูชาก็เป็นตัวละครเพศชายฮิวที่ดีพอสมควร แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถูกน้องไปรู้ตกกันทุกคนแน่นอน
助かった。あ
ตัวต่อมาจากลูชา นั่นก็คือตัวละครคราฟก้าธาตุสายฟ้าสายลบล้าง คราฟก้าได้ปรากฏตัวในช่วงต้นเกม หรือว่าในช่วงของการเริ่มต้นของทางตัวเกม ทุกคนก็น่าจะได้เห็นน้องในช่วงต้น และตัวละครน้อง Silver Wolf ก็สามารถได้ลองเล่นลองสัมผัส skill ถ้ารู้สึกว่าถูกใจหรือว่าโดนเจ๊ตกไปก็เตรียมกาชาให้เพียงพอต่อการสุ่มเจ๊ในตู้ของคราฟก้า
タイミングが悪かったようね。さて、どこに隠れてるのかしら。ボー。
ตัวต่อมาเบรด ธาตุลม สายทำลายล้าง ตัวละครเบรดเป็นตัวละครทำลายล้างที่จะเป็นการระเบิดเลือดตัวเองเพื่อสร้าง damage มหาศาลกับมอนหรือว่าบอสตัวที่เราโจมตี ยิ่งตัวละครเหล่านั้นแพ้ทางธาตุลมเมื่อไหร่ การโจมตีของเบรดก็จะรุนแรงมากขึ้น อีกสองตัวละครต่อมา ผมไม่มั่นใจว่าข้อมูลตัวละครจะเป็นในทิศทางไหน ก็จะมีตัวละคร ฟูส่วน และก็ตัวละครด้านหึง ฟูส่วนจะเป็นควอนตัมสายอนุรักษ์ ส่วนด้านหึง ผมยังไม่แน่ใจว่าในส่วนของความสามารถของตัวละครจะเป็นยังไง แต่ด้านของน้องจะเป็นมังกรชุดสีเขียวก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นธาตุลมหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจจากข้อมูลในส่วนนี้ก็ขอเก็บกันไว้ก่อนในส่วนของข้อมูลตัวละครตัวนี้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นลำดับตู้ตัวละครที่มีโอกาสที่จะเข้าทางตัวเกม Honkai Star Rail ตามลำดับ patch ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง หนึ่งจุดสาม แต่ถ้าถามผมว่าสุ่มตัวละครตัวไหนดี ผมบอกได้เลยครับว่า คุณชอบใคร คุณก็สุ่มตัวนั้น เพราะแต่ละตัวเก่งทุกตัวแน่นอน ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ของแต่ละท่านว่าเพื่อนๆ จะนำไปใช้ในรูปแบบไหน ทิศทางอะไร และการปั้นของให้น้องแต่ละตัวละครจะปั้นสุดได้มากน้อยขนาดไหน ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครตัวต่อไป และก็การวางแผนสุ่มตู้ตัวละคร ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย ก่อนจากกันไป ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe หรือว่ายังไม่ได้กดแชร์ก็รบกวนฝากกันไว้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบเดี๋ยวจะมี part ต่อๆไปตามมาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ